สวัสดีค่ะ พบกับพี่ปูค่ะ
พี่ปลาคะ
พี่กุ้งค่ะ
พี่กบค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆก็จะมาแนะนำเรื่องการเพาะปลาทองโคมาค่ะ
โควิด
โควิด
โคมิด
ถูกแล้ว
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ๆก็จะมาแนะนำเรื่องการเพาะปลาทองโคเมดค่ะ
แต่เอ๊ะปลาทองโคเมดเนี่ยมันมีถิ่นกำเนิดมาจากไหนหรอ
อ๋อถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของปลาทองโคเมดนะคะ อยู่ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ปลาทองโคเมดนะคะ จะมีลำตัวผอมเพรียวและดูคล้ายปลาคาร์ฟค่ะ ครีบทุกครีบนะคะ จะยาว จะยาวมาก โดยเฉพาะครีบหาง ครีบหางของมันนะคะ ลำตัวมักจะมีสีเดียวกันค่ะ ถ้าเป็นสีส้มก็จะเป็นสีส้ม ถ้ามีสีขาวก็จะเป็นสีขาวค่ะ สามารถ สามารถยาวได้ถึง สิบสอง นิ้วเลยนะคะ
ยาวมาก
จัดว่าเป็นปลาทองสายพันธุ์ที่ใหญ่สายพันธุ์หนึ่งเลยค่ะ
อืม ถ้าอย่างนั้นเราอย่ารอกันเลย เราไปดูกันดีกว่า
ไปค่ะ
พี่กุ้งคะเวลาเราจะเลี้ยงปลาทองโคเมดเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
นี่นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะพี่กบแล้วก็น้องๆนะคะ อุปกรณ์ก็คือรังเทียม สวิงนะคะ ออกซิเจน กะละมังค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือไว้อนุบาลลูกปลาทองนะคะ ก็คือถังไฟเบอร์ค่ะ
แล้วสวิงนี่มันมีใช้ทำอะไรคะพี่กุ้ง
สวิงไว้สำหรับจับปลาทองอย่างนี้เลยค่ะ
เอ๊ะ แล้วปลาทองมันมีสีเหมือนกัน แล้วเราจะคัดเลือกตัวผู้ตัวเมียยังไงล่ะคะ
ง่ายมากเลยค่ะพี่ปู เดี๋ยวพาไปดูกันเลย การแยกเพศของปลานะคะ เพศผู้ก็จะมีเอ่อสิวขึ้นอยู่บริเวณแผ่นปิดเหงือกนะคะ เวลาเราเอามือไปจับเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบสากๆมือนะคะ ส่วนปลาเพศเมียก็จะมีความอ้วนแล้วก็ตัวกลมๆกว่าปลาเพศเพศผู้ ซึ่งปลาเพศเมียนะคะ ก็จะมีท้องที่ใหญ่ๆ เพราะว่าในท้องก็จะเป็นไปด้วยไข่ของมัน แล้วก็บริเวณก้นนะคะ ก็จะมีสีแดงๆค่ะ
เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าการที่นำอ่าปลาทองเนี่ยค่ะมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะ เราต้องมีอายุประมาณกี่เดือนเหรอคะ
อ๋อ อายุ เอ่อของปลาทองนะคะ เวลาเราจะมาทำพ่อแม่พันธุ์ต้องมีอายุเอ่อหกเดือนขึ้นไปค่ะ แล้วก็มีน้ำหนัก สามสิบ กรัมค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปเป็นการเตรียมบ่อพัก
อ่า นี่คืออะไรคะ แล้วก็ใช้ทำอะไรบ้าง
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือรังเทียม เนื่องจากปลาทองเป็นไข่ติด จึง จึงต้องเตรียมวัสดุยึดเกาะ อันนี้คือรังเทียม จะใช้เชือกฟางตัดให้ยาวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร ฉีกให้เป็นฝอยมัดตรงกลางจะได้รังเทียม นำไปใส่ไว้ในบ่อเพาะพันธุ์ให้กระจายทั่วผิวน้ำ เรามาใส่พ่อแม่พันธุ์ปลากัน การใส่รังเทียมลงไปในบ่อ เพราะจะเป็นการกระตุ้นให้แม่ปลาวางไข่ อย่าลืมใส่ออกซิเจนนะคะ
ค่ะการผสมพันธุ์ปลาทองนะคะ ที่เราทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ประหยัดที่สุดค่ะ นั่นก็คือวิธีการเลียนแบบธรรมชาติค่ะ โดยเราจะเอาพ่อแม่พันธุ์นะคะ ให้มันรัดกันเองภายในบ่อค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็นำรังเทียมนะคะที่มีไข่เกาะติดแล้วนะคะนำไปฟักในถังไฟเบอร์นะคะ และจะต้องให้ออกซิเจนตลอดเวลา ไข่ปลาทองจะฟักออกมาเป็นตัวภายใน สองถึงสี่ วัน ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิน้ำ ลูกปลาแรกฟักจะมีขนาดตัวเล็กมาก ตัวใสเกาะติดกับรังเทียม หลังจากฟักเป็นตัวแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน ลูกปลาจึงจะว่ายน้ำออกมาจากรังเทียม และว่ายน้ำเป็นอิสระ ลักษณะตัวก็จะมีสีเข้ม
เราจะดูการเจริญเติบโตของน้องปลาทองด้วยการส่องโดยกล้องจุลทรรศน์ใช้แสงแบบสเตอริโอ โดยกล้องสเตอริโอนี้จะประกอบด้วยเลนส์สองชุดได้แก่เลนส์ตาและเลนส์วัตถุ และส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้คือระยะโฟกัส โดยเราจะนำไข่ปลาทองวางบนเพจ จากนั้นไปส่องด้วยกล้องสเตอริโอ ในส่วนนี้ให้น้องๆปรับตำแหน่งของภาพตามที่น้องๆต้องการ จากนั้นปรับกำลังขยายให้มองเห็นภาพที่น้องๆต้องการ ซึ่งในขั้นตอนนี้น้องๆจะมองเห็นภาพที่เบลอและไม่ชัดเจน ให้น้องๆปรับที่ระยะโฟกัสเพื่อให้มองเห็นรายละเอียดของภาพชัดเจนยิ่งขึ้น
นี่เป็นไข่ปลาทองที่ติดอยู่บนเชือกฟาง จะมีลักษณะกลมๆใสๆ ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ไข่ปลาทองก็จะเปลี่ยนรูปร่างให้เห็นเป็นดวงตา และผ่านไปไม่กี่วันก็จะเปลี่ยนรูปร่างเป็นปลาทองน้อยๆที่น้องๆได้ดูกันค่ะ
เห็นไหมคะ ขั้นตอนในการใช้กล้องสเตอริโอนั้นไม่ยากเลย
ลูกปลาทองนะคะที่ฟักออกมาในระยะแรกนะคะ เขาจะไม่กินอาหารก่อนนะคะ เขาจะกินอาหารจากถุงไข่แดงนะคะ หรือว่าโยกนะคะ ที่ติดอยู่หน้าท้องค่ะ โดยเมื่อเวลาผ่านไปอายุสามวันนะคะ ไข่แดงถุงไข่แดงก็จะเริ่มยุบค่ะ อาหารที่จะกินได้ก็คือไข่แดงนะคะ ต้มสุกบดละเอียด ละลายน้ำนะคะ สาดให้กินวันละ สามถึงสี่ ครั้งค่ะ และเมื่ออายุครบหนึ่งเดือนนะคะ เราก็ทำการคัดขนาดนะคะ ย้ายปลาลงบ่อค่ะ โดยขนาดที่คัดนะคะ จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันค่ะ อาหารที่ใช้นะคะ ก็คืออาหารเม็ดปลาดุกเล็กค่ะ
เห็นไหมคะน้องๆว่าการเลี้ยงปลาทองไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะคะ การเลี้ยงปลาทองยังมีข้อดีอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเราสามารถสร้างเป็นรายได้เสริม และรายได้หลักให้กับครอบครัวได้เลยค่ะ
ค่ะข้อสองนะคะ เราสุขใจในการเลี้ยงปลาทองนะคะ เราได้คลายเครียดกับการที่เราได้เลี้ยงปลาทอง สร้างความเพลิดเพลินให้กับตัวเองค่ะ
ส่วนข้อสามนะคะ ใช้ประดับบ้านเพื่อความสวยงามค่ะ